คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ พบเจอคนหมดสติระหว่างทาง ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงคะ หากคุณต้องการเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ แต่ไม่มีความมั่นใจนี่เลย คอร์สอบรมการใช้เครื่อง AED ที่จะทำให้คุณสามารถฟื้นคืนชีพหัวใจขึ้นมาได้อีกครั้ง
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสอนเทคนิคการใช้เครื่อง AED แบบเข้าใจง่ายค่ะ
ใช่ครับ เครื่องนี้ใช้ไม่ยากเลย ขอแค่เรามีสติและมีความมั่นใจก็สามารถช่วยชีวิตคนได้แล้ว
ใช่ค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลย ข้อแรกนะคะ เปิดเครื่อง AED ระหว่างนั้นอาจโทรขอความช่วยเหลือเบอร์
Adult patient.
หนึ่งหกหกเก้า
If the patient is a child, skin.
ค่ะ สอง ตรวจสอบการต่อสาย แล้วแปะแผ่นนำ
Apply pads as shown in the picture.
ไฟฟ้าที่ใต้ กระดูกไหปลาร้าด้านขวาและชายโครงด้านซ้ายค่ะ
Remove packet and apply pads onto patient's bare skin. Press pads firmly on skin. Apply pads as shown in the pictures. Apply pads as shown in the pictures.
ต่อไปเครื่องจะบอกให้หยุดกดหน้าอกผู้ป่วย และอาจ
Press pads firmly on skin.
ทำการวิเคราะห์จังหวะการเต้นหัวใจของผู้ป่วย ระหว่างนั้นห้ามสัมผัสผู้ป่วยเด็ดขาดสี่
Apply pads as shown in the pictures.
เมื่อเครื่องแนะนำ ให้ทำการช็อกก่อนกดปุ่มช็อกนับให้สัญญาณ
Press pads firmly. Shock advised.
ฉันถอย คุณถอย
Do not touch the patient.
ทุกคนถอย แล้วกดปุ่มช็อกบนตัวเครื่อง
Everyone clear.
ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย
Press the flash the flashing shock. Shock.
หลังช็อกไฟฟ้าให้ทำการ
Ten.
ซี พี อาร์ อย่างต่อเนื่องจนกว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพจะมาถึง
Twenty.
เจ้าหน้าที่มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้น้องๆเก่งกันมากๆเลย ขอบคุณที่เข้าร่วมคอร์สอบรมการใช้เครื่อง AED ของพวกเรานะคะ
ใช่ครับน้องๆเก่งกันมากๆครับพวกพี่ๆดีใจกันมากหวังว่าประสบการณ์นี้จะใช้ได้จริงในอนาคตนะครับ
แล้วในวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ